แต่พระราชวังแห่งนี้เนี่ยก็คือแน่นอนมาตั้งแต่สมัยต้นราชวงศ์ซาฟาวิด
ชาอับบาส
400-500 ปีที่แล้วนะฮะเราเห็นตั้งแต่การประดับกระจก
อ่า
ซึ่งได้มาจากเวนิส สั่งซื้อมาจากเวนิสนะครับเวนิสนี่เรารับทราบกันดีว่าเป็นดินแดนที่ผลิตกระจกสี
อ่าใช่ใช่ใช่เขาสั่งซื้อจากเวนิสมา โดดเด่นที่สุดในโลกยุคนั้น
นะครับโดดเด่นที่สุดในโลกแล้วนะฮะในไทยเองเนี่ย สถูปเจดีย์หลายที่เนี่ยก็ประดับด้วยกระจกสีจากเวนิส
ที่วัดพระแก้วด้วย
ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าคือเรื่องราวของผู้คนและสถานที่ ที่ผูกพันกันและกันผ่านกาลเวลายิ่งนาน ยิ่งประทับใจ
เวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง 6 ทศวรรษซีคอน
อ่า เฮ้ยพี่เขารู้ลายเขาเปิดเพลงชาติไทยด้วยเลย
พอรู้ว่าเป็นคนไทยก็เปิดเพลงชาติไทย
เออชาติไทย
คลิกเข้าไปเลยนะ
Up to date.
จากโบสถ์แว้งซึ่งเป็นโบสถ์อยู่ในเขตชุมชนอาร์เมเนียนกลางเมืองเอสฟาฮาน
อ่าฮะ
เราไปต่อกันที่อีกสถานที่สำคัญมากๆอีกที่หนึ่ง ก็คือพระราชวังเชเฮลโซตุน
อ่า
หรือ
ที่ชื่อมาก
ที่เราก็จะเรียกกันโดยทั่วไปว่าพระราชวัง40เสา
มีเสา40ต้น
แต่เราไปถึงเรานับไม่ถึงนะฮะ
<coughs> ผมนับเท่าไหร่ก็ไม่ถึงนะ
เดินเข้าไปเราพยายามนับยังไงก็ไม่ถึง40นะฮะ
ผมได้แค่20เอง
เรานับได้ถ้าเป็นโซนนอกมาก็คือ18ต้นแล้วก็มีข้างในค้ำอยู่อีก2 ต้น
อ่า อ่าข้างในลึกเลย
ที่มันเป็น40ได้ยังไงอาจารย์สลัน
อันนี้ก็อาจจะเป็นการเป็นสำนวนนิดนึงหรือเป็นอะไรล่ะเป็นเหมือนอุปมาอุปไมยในความยิ่งใหญ่ของเอสฟาฮานว่าพระราชวังของเราเนี่ยคุณดูสิมีเสาตั้ง40ต้นใครมาดูก็ดูไม่ออกแต่ว่าหน้าพระราชวัง ซาเฮลโซตุนเหมือน format ของบ้านเปอร์เซียทุกทั้งหมดคือต้องมีบ่อน้ำหรือสระน้ำอยู่แล้วนี้ สระน้ำเนี่ยปุ๊บแล้วก็เข้าไปถึงตัวพระราชวังก็จะเห็นแนวเสามันก็จะมีเงาสะท้อนของเสา อยู่ข้างล่างอีกทีหนึ่ง มันก็เลยครับว่าข้างบนเนี่ย20ต้น ที่เป็นเงาสะท้อนอีก20ต้น ก็เลยกลายเป็นพระราชวังที่มีเสา40ต้น
ทีนี้มันก็จะมีอีกหนึ่งทฤษฎีเพิ่มขึ้นมาว่าคำว่า40ในภาษาอิหร่านแต่ดั้งเดิมเนี่ย
อือฮึ
เป็นสำนวน
อ่าอ่า
หมายถึงจำนวนมาก
ใช่มากมายอะไรอย่างเงี้ย
มากมายนะฮะจะเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันมากมากมายก็คือ บอกว่ามี 40 นะฮะก็หมายถึงว่ามีเสามากกว่าปกติมากกว่าความเคยชินทั่วไปที่เห็นอาคารต่างๆอันนี้ก็เป็นชาวอิหร่านเล่าให้ฟังว่า
อืม มากมายอืม นะฮะ ฮะ
สำนวน 40 ก็ถูกมาใช้แทนจำนวนมาก
จำนวนมาก
จำนวนมาก
พระราชวังเสานักพระราชวังเสามาก
มีเสาจำนวนมากนะฮะแต่พระราชวังแห่งนี้เนี่ยก็คือแน่นอนมาตั้งแต่สมัยต้นราชวงศ์ซาฟาวิด
ชาอับบาส
400-500 ปีที่แล้วนะฮะ
ก็สมัยชาอับบาส the Great ชาอับบาสมหาราชนั่นแหละเป็นคนทำ
เอสฟาฮานนี่แทบทั้งเมืองคือชาอับบาส the Great แล้วก็
ใช่
เป็นพระราชวัง ไม่ใช่แค่พระราชวังเดียวของราชวงศ์ซาฟาวิด
อ่าก็มี
จริงๆยังมีพระราชวังอื่นอีกซึ่งเดี๋ยว
อีก
เราก็ต้องไปเยี่ยมนะฮะแต่ว่าที่นี่เนี่ย
ฮะ
มีความสำคัญทั้งในแง่ของตัวสถานที่
อืม
นะฮะ โครงสร้างข้างนอกสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตในอิหร่านเนี่ยนะฮะ อาคารสถานที่ดูภายนอกเนี่ยก็ดูไม่ได้โดดเด่นนัก เรียบๆ
อืม
แต่พอเข้าไปข้างในอย่างพระราชวังเชเฮลโซตุนเนี่ย เราเห็นตั้งแต่การประดับกระจก
อ่า
ซึ่งได้มาจากเวนิส สั่งซื้อมาจากเวนิสนะครับซึ่งในยุคเวนิสนี่เรารับทราบกันดีว่าเป็นดินแดนที่ผลิตกระจกสี
อ่าใช่ใช่ใช่เขาสั่งซื้อจากเวนิสมา โดดเด่นที่สุดในโลกยุคนั้น
นะครับโดดเด่นที่สุดในโลกแล้วนะฮะในไทยเองเนี่ย สถูปเจดีย์หลายที่เนี่ยก็ประดับด้วยกระจกสีจากเวนิส
ที่วัดพระแก้วด้วยเหมือนกัน
ทั้งที่วัดพระแก้วนะฮะ พอเราผ่านเข้าไปด้านในเนี่ยก็สร้างความตกตะลึงให้กับคนที่สนใจ
อืม
งานศิลปะหรือแม้เรื่องราวประวัติศาสตร์ก็คือ
อ่าฮะ
จิตรกรรมฝาผนังทั้งหมด
จิตรกรรมฝาผนังภาพเขียนทั้งหมด
ซึ่งยัง คงความใหม่อยู่
ดูยังสดมากอะสีก็อะไรก็ยังสด
โดยเทคนิคที่เราเรียกว่าเฟรสโกก็คือการ
อื ม
เขียนภาพเขียนสีลงบนปูนเปียก
ปูนที่ยังชื้นๆอยู่ใช่ไหม
แล้วสีก็จะซึมเข้าไปในปูนแล้วมันก็จะคงทนมาก
อืม
นะฮะซึ่งการเขียนภาพแบบเฟรสโกนี่ก็เป็นการเขียนที่ยากมาก เพราะว่าเขียนเร็วไปก็ไม่ได้
ฮะ
ปูนมันยังไม่
มันยังแฉะอยู่ว่างั้นเถอะ
ยังแฉะอยู่สีก็จะกระจัดกระจายไป
อ่าฮะ
เขียนตอนมันแห้งไปก็ไม่ได้เพราะว่าสีจะไม่ซึม
มันก็ได้แค่เฉพาะผิว
มันจะมีช่วงเวลาของการ paint เนี่ยจำกัดอยู่ช่วงหนึ่งซึ่ง
ๆฮะอ่าอ่า
จิตรกรหรือศิลปินเนี่ยจะต้องทำงานตรงนี้ให้เสร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องแม่นมากแล้วต้องมีการออกแบบมีการวางทุกอย่าง
ฮะ คิดไปก่อนเลยว่าภาพจะเป็นแบบไหนแบบไหนใช่ไหม
คิดไว้หมดละ แต่ประเด็นสำคัญก็คือโอเคความสวยงามของภาพไม่ต้องพูดถึงนะฮะซาฟาวิดนี่โดดเด่นเรื่องงาน painting มากนะฮะมีงาน
อืม
painting เต็มไปหมดนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ปรากฏก็คือมันกลายเป็นหลักฐาน
อืม
โอเคเขาเล่าเรื่องราวในราชวงศ์ซาฟาวิดนะฮะ
อ่า
เหตุการณ์สำคัญต่างๆของราชวงศ์ซาฟาวิด
อืมอืม ในการตึกสงครามรบกับใครหรือใครมาเข้าเฝ้ากษัตริย์หรืออะไรต่าง
แต่มันเป็นตัวบอกอันหนึ่งซึ่งมันก็จะโยงมาถึงเรื่องราวของไทยด้วยเช่น
ๆฮะอ่า
เครื่องแต่งกาย
อื ม
ของชาวเปอร์เซียในสมัยนั้น
ในยุคนั้น
ซึ่งเป็นสมัย ที่มีการติดต่อสัมพันธ์กับอยุธยา
อ่าอ่าฮะ
เราเห็นอันแรกเลยก็คือเครื่องที่สวมอยู่บนศีรษะ
เครื่องสวมศีรษะ
นะฮะเป็นเหมือนเป็นผ้าโพกแล้วก็มีกระบอกขึ้นมา
อ่าอ่าอ่าตั้งตั้งขึ้นไป
ซึ่งอันนั้นก็คือที่มาของชุดแต่งกายของคณะราชทูตสยามในสมัยพระนารายณ์
อืม
แต่เราเอามาแปลงโฉมเล็กน้อยให้มันเป็นทรงเรียวแหลมขึ้นไป
อ่ายาวขึ้นไปเหมือนยอดเจดีย์เลยเหรอ
กลายเป็น ลอมพอก
อืมทุกวันนี้ยังใช้กันอยู่นะเวลามีงานพระราชพิธีบางงานบางงาน
มีงานพระราชพิธีนะฮะ
แรกนาขวัญจำได้แรกนาขวัญ
แรกนาขวัญเราก็จะเห็นนะฮะ อันนี้อันที่หนึ่งเครื่องสวมศีรษะอันที่สอง
อ่าฮะ
นะฮะเราเดินเข้าไปดูในอีกห้องหนึ่งซึ่งมันจะเป็นเหลี่ยมมุมเล็กๆเราก็จะเห็นภาพจิตรกรรม
เป็นหลืบๆเนาะ อืม
ที่สำคัญมากๆอีก และภาพนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึง ส่วนหนึ่งของเครื่องแต่งกายชาวเปอร์เซียในสมัยนั้น
อ่าฮะ
ก็คือผ้าที่เอามาคาดเอว
พระเข็นเอวนี่นะ
เช่นเอวนี่แหละนะครับ คนเปอร์เซียเรียกว่าคามา
ชื่อมัน
บัน
คล้ายๆเลยคุ้น
ชื่อนี้เนี่ยพอไปถึงอยุธยาเนี่ยคนอยุธยาก็ถามชาวเปอร์เซียว่า
ๆอือฮึ
ผ้านี้เรียกว่าอะไรเขาก็บอกคามา
อ่าฮะเข้ามา
พอจะคุ้นๆไหมฮะมันก็กลายมาเป็นขาวม้า
เข้ามาเราก็มาใช้เขี้ยนเอวเหมือนกัน
แล้วเราก็จะเห็นว่า ตัวละครในภาพนั้นนะ ผ้าคาดเอวของชาวเปอร์เซียก็เป็นลายตาราง
คล้ายๆตาบักลุกกันนะ
ตาหมากรุก
อืม
อันนี้น่าสนใจมากๆว่า เป็นที่มาของลายตารางหรือบางคนเราเรียกว่าลายสก๊อต
อ่าอ่าอ่า
ของผ้าขาวม้าหรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนกัน
ขาวมาขาวมาใช่ เพราะผ้าขาวม้าในสมัยก่อนนู้นก่อนที่จะมีเรื่องแฟชั่นเนี่ยก็จะเป็นลายสก๊อตทั้งนั้นแหละใช่ไหมฮะ
เราก็จะเห็นว่าหนึ่งเลยชื่อก็มาจากภาษาเปอร์เซียว่าคามากลายมาเป็นขาวม้าลวดลายบนลายผ้าไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกผืนแต่ว่า
อืม อืมอืม ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
บางผืนที่เด่น ก็จะเป็นลายตาตาหรือว่าลายตาราง
อ่าอ่าอ่า
หรือลายตารางหมากรุกนี่แหละ
อ่า
ซึ่งก็จะดูคล้ายลายสก๊อตเหมือนกับกระโปรงของชาวสก๊อต
อืม กระโปรงชาวสกอตกระโปรงเคล
ซึ่งอันนี้น่าสนใจก็เป็นหลักฐานบอกคือเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้มา
อืม
มีเรื่องนี้เผยแพร่อยู่ใน สื่อต่างๆแต่นี่คือภาพ ให้เห็นเลย
มันก็เป็นหลักฐานประจักษ์เชิงประจักษ์
แล้วเป็นภาพที่วาดจากในสมัยนู้นด้วยไม่ใช่มาวาดทีหลัง
อ่าอ่า อ่าฮะ
อันนี้น่าสนใจมากเพราะเข้ามาเนี่ยแนะนำเลยนะฮะว่าถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวอิหร่านมาที่พระราชวังเชเฮลโซตุนเนี่ย
อืม
เราเดินเข้าไปเราจะเห็นห้องโถงใหญ่อันนี้ทุกคนต้องเข้ามาดูแต่มันจะมีหลืบเล็กๆซึ่งหลายคนไม่
อ่า ไม่ได้เข้าไป
ได้สังเกตไม่ได้เข้าไปไม่มีใครบอก
อืม
พอเราเข้าไปเนี่ยมันจะมีภาพจิตรกรรมและจะมีลวดลาย ไอ้ผ้าขาวม้าเนี่ยนะฮะของเปอร์เซียชัดเจนเลย
โดดเด่นชัดเจนมาก
ซึ่งอันนี้เราทราบว่าผ้าขาวม้าเราเนี่ยมาจากเปอร์เซียแหละ
อืม
แล้วก็จะมีพวกกระเบื้องเคลือบกระเบื้องสีตางๆเนี่ยนะที่เป็นชิ้นสำคัญ
อ๋อกระเบื้อง่สีต่างๆฮะ
เราจะเห็นในห้องเล็กๆห้องนี้นะก็จะมีอยู่หนึ่งชิ้น
อืม
นะเป็นแผงเลยแล้วก็
อ่าอ่าฮะ
มีลวดลายเป็นเรื่องของชาวเปอร์เซียในสมัยราชวงศ์ซาฟาวิดซึ่ง
ในสมัยก่อน
รวมถึงจิตรกรรมอื่นๆสิ่งที่น่าสังเกตก็คือ หน้าตาของชาวเปอร์เซียเนี่ยคิ้วเคิ้วหางตาต่างๆมันละม้ายเหมือนกับคนจีน
อือฮึ เหมือนคนจีนใช่
ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าสนใจว่าเป็นไปได้ไหมว่า ศิลปะที่ดูคล้ายๆจีนเนี่ย
อือฮึ
มันเกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยนบนเส้นทางสายไหมหรือเส้นทางสายแพรไหม
มันมีคนเคยวิเคราะห์เรื่องนี้ว่าอันที่หนึ่งก็คือตัวเอสฟาฮานในยุคนั้นในยุครุ่งเรืองมาเนี่ยเป็นชุมทางของคนหลากหลายชาติพันธุ์เป็นพ่อค้าส่วนใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งทาง ยุโรปหรือว่าทางอนาโตเลียตุรกีในปัจจุบันรวมทั้งทางฝั่งเอเชียตะวันออกก็คือพวกจีนที่นั่น เรียกว่าเป็นเมืองนานาชาติว่างั้นเถอะเพราะการค้าที่สำคัญมากแน่นอนก็คงจะมีคนจีนเข้าไปถึงที่นั่นด้วยนะฮะรวมทั้งการแลกเปลี่ยนอื่นๆเพราะว่าเราพบว่า
อืม
เปอร์เซียกับจีนมีความสัมพันธ์กันมานานมากตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังค้าขายแลกเปลี่ยน
อืม
ส่งวัฒนธรรม
ราชวงศ์ถังก็คือถอยประมาณ1,500 ปีที่แล้วแล้วกันนะฮะ
1,500 ปีเขา contact กันแล้ว เปอร์เซียจ้างราชวงศ์ถังผลิตไอ้เซรามิก
เซรามิก
เอามาใช้ แล้วก็ในช่วงก่อนด้านนั้นในสมัยราชวงศ์ซัสดียะกับถังเนี่ยซัสดียะเคยส่งนักดนตรีจะเป็นชุดเลยนะ ไปที่ราชวงศ์ถังไปเล่นไปอะไรต่างๆมันมีความสัมพันธ์กันการแลกเปลี่ยนกันตรงนี้อาจเป็นไปได้ว่าที่จะนำพาชาวจีนเข้ามา อยู่ที่เอสฟาฮานก็คือพวกทำการค้าได้แหละแต่ว่าไม่ใช่มาแล้วไปมาแล้วไปแต่มาแล้วมาอยู่เลยลักษณะเหมือนกับที่มีชาวต่างชาติเข้าไปอยู่ที่อยุธยาเหมือนกันแต่แน่นอนว่าเอสฟาฮานนั้นยิ่งใหญ่กว่าอยุธยานะเพราะฉะนั้นคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ที่นี่ ต้องไม่น้อยแน่ๆนะฮะ
ทีนี้นอกจากหน้าตาซึ่งดูกระเดียดไปทางจีน
ไปทางจีนใช่
เราจะเห็นลายอีกอันหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในภาพจิตรกรรมฝาผนังคือลายเมฆ
อือฮึ อ่าอ่า
ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากแล้วก็ภาพงานจุลศิลป์หรือมินิเอเจอร์ของเปอร์เซียเนี่ย ที่มักจะเล่าเรื่องราวของชานาเม่นะฮะหรือนิทานอิหร่านราชธรรมเนี่ยนะแบบแปลมาแล้วเนี่ย
อ่าฮะ ส่วนธรรม
ก็จะมีลายเมฆหนึ่งก้อน
หนึ่งก้อนเป็นก้อนๆแล้วก็มีหางแหลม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 
มีหาง แหลมๆ
อืม
อันนี้หน้าตาเหมือนเมฆที่ผมไปเห็นที่จีนเลย
มันเหมือน ใช่คือที่จีนก็จะเป็นเมฆแล้วก็มีมังกร
อืม
มังกรด้านเมฆก็จะโผล่มาจาก
อ่า
เมฆลักษณะเดียวกัน แต่วันนี้เราที่ไปเห็นเนี่ยที่อยู่ตรงนั้นนะผมก็จะจริงๆไม่ใช่เมฆมันเหมือนเปลวไฟที่ขึ้นอยู่บนภูเขา
อืม
คล้ายๆกันอย่างนั้นแต่ว่าลักษณะของการสร้างลายมันเนี่ยมันคล้ายกับลายเมฆของจีนมาก
อืม
อันนี้ตอบได้ยากผมเชื่อแน่นอนว่ามัน relate กันแต่ตอบได้ยากว่าใครเริ่มใครตาม
สมมุติว่าเปอร์เซียได้จากจีนมาก็อาจจะเอาเมฆของจีนมาเปลี่ยนเป็นเปลวไฟ
เปลวไฟ
ของตัวเอง
เพราะว่า
หรือถ้าจีนได้จากเปอร์เซียก็คือเอาเปลวไฟของเปอร์เซียไปเปลี่ยนเป็นเมฆ
เอาไปไฟไปเปลี่ยนเป็นเมฆเพราะอย่าลืมว่าในช่วงที่เขา เจอกันครั้งแรกเนี่ย เปอร์เซียยังไม่ได้นับถืออิสลามยังเป็น
อ่า
โซโรแอสเตอร์
อิสลามนี่เริ่มกำเนิดขึ้นศตวรรษที่ 7นะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็เปอร์เซียก็ได้รับ อิสลามก็เข้ามาในเปอร์เซียเนี่ยก็ในช่วงศตวรรษที่7เนี่ยแหละนะฮะทีนี้ศตวรรษที่7ถึงปัจจุบันเนี่ยก็
เข้าไปที่เปอร์เซีย ฮะ
1,400 1,500-600 ปี
อืม
นะฮะที่แล้วเนี่ยนะครับ พอย้อนไปก่อนหน้านั้นเนี่ย
ก่อนหน้านั้นอ่ะเปอร์เซียนับถือโซโรแอสเตอร์ซึ่งเขาก็จะมีการ
มีการไปมาหาสู่กันแล้ว นะ
บูชาไฟว่ากันเถอะเพราะฉะนั้นลวดลายในจิตรกรรมในยุค
อืม
ซัสริยะเนี่ย จะเขียนอะไรที่เกี่ยวกับไฟค่อนข้างเยอะแม้กระทั่งวรรณกรรมชนะเมก็จะมีเลขกับวีรบุรุษพิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วยการฝ่าเปลวไฟอะไรต่างๆแต่ไฟที่เปอร์เซียเขียนเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกับเป็นหางแหลมๆดังนั้นตรงนี้เองก็คือ
อืม อืม อ่า อ่าอ่า
ไอ้ลายแบบนี้อยู่กับเปอร์เซียหมายถึงไฟ แต่ว่าพอชาติอื่นนำเอาไปใช้มันกลับกลายเป็นอย่างอื่นเช่นจีนสมมติถ้าเราบอกว่าจีนเนี่ยได้อิทธิพลตรงนี้ไปมันกลายเป็นเมฆ
หรือแม้กระทั่งไทย
อ่า
ได้เปลวไฟของเปอร์เซียไปในสมัยสมเด็จพระนารายณ์
อ่า
ก็กลายมาเป็นลายที่เราเรียกว่ากนกเปลว
อ่า
แต่เราไม่ได้พูดถึงไฟแค่รูปทรงเหมือนไฟแต่เรากำลัง
ใช่
พูดถึงต้นไม้ต่างๆเราเรียกว่าพันธุ์พฤกษา
พันพฤกษา
ซึ่งอันนี้ชัดเจนว่าเป็นอิทธิพลจากลวดลายศิลปะของเปอร์เซีย
ของเปอร์เซีย
ก็คือถ้าเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ก็หมายถึงว่าตั้งแต่สมัยพระนารายณ์ลงมานะฮะ
ฮะ
อันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าลวดลายศิลปะหรือแม้กระทั่ง ลายก้านขด
อ่า เป็นม้วนๆกลม
ม้วนๆนะฮะต่างๆซึ่ง น่าสนใจว่าเป็นไปได้ไหมว่าเราอาจจะได้มาจากตรงนี้
วันนี้อาจารย์เนวิดเราพาคณะไปชมเนี่ยทุกคนก็จะแบบมีคำถามกับอาจารย์ทำไมลายมันคล้ายไทยจังเลยล่ะ
อืม
ผมก็จะถามว่าเอ๊ะแล้วใครคล้ายใคร
อืม
<laughs> ว่าจะเป็นลายคล้ายกับลายไทยมากซึ่งโอเคก็มันก็คล้ายจริงแต่ว่าที่นี่มันมามันก่อนนะมันเก่ากว่า
ก่อน แล้วมันก็ชัดว่าเปอร์เซียมามีอิทธิพลในอยุธยาโดยเฉพาะสมัยสมเด็จพระนารายณ์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็
อืม
คำในภาษาไทยตะกี้เราพูดถึงผ้าขาวม้าไปแล้วจริงๆยังมีอีกหลายคำนะฮะ
อ่า เยอะแยะอาหารก็มี
อาหารต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราอาจจะมาลงรายละเอียดตรงนี้ทีหลังนะฮะ
นะฮะ
อันนี้คือเชเฮลโซตุน
อือฮึ
เชเฮลโซตุนก็ยังมีสวนแน่นอนนี่คือสไตล์เปอร์เซียต้องมีสวนนะฮะ
อ่าสไตล์เปอร์เซีย
แล้วก็มีมุมต่างๆให้เราได้มาชมเนี่ยมากมายรายละเอียดเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ฮะ
ซึ่งมีโอกาสเนี่ยก็ลองมาเที่ยวชมกันดูนะครับ
จริงๆซาเฮลโซตุนสำหรับคนไทยถ้ามาเนี่ยนอกจากจะมาชม ความงดงามของตัวพระราชวังแล้วเนี่ยในเชิงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับกรุงสยามอาจารย์เดวิดอย่าลืมพูดตรงนี้
น่าสนใจมากเพราะว่า สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเคยส่งคณะราชทูตมาเปอร์เซียอันนี้เรารู้ในแง่ประวัติศาสตร์
อืม ฮะ
แต่ช่วงหนึ่งเนี่ย ก็เป็นที่ถกเถียงกันว่า คณะราชทูตของพระนารายณ์เนี่ยเข้าเฝ้ากษัตริย์สุไลมาน
อ่าฮะ สุไลมานตอนนั้นสุไลมาน
นะฮะสมัยนั้นคือชาสุไลมานหรือกษัตริย์สุไลมานเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ที่พระราชวังแห่งไหน
อ่า
ข้อมูลแรกๆที่เรารับรู้มาก็จะเป็นพระราชวังหลักสำคัญมากๆอีกอันหนึ่งก็คืออาลีคาปู
อือฮึ อาลีกาปู
แต่ตอนหลังเนี่ยเรามาเจอหลักฐานจากภาพวาดภาพสเก็ตช์ของหมอแกมเฟอร์
อือฮึ อ่าฮะ
ใครดูรายการสองคนสองประวัติศาสตร์มาตลอดเนี่ยก็จะได้ยินเราพูดถึงชื่อหมอแกมเฟอร์บ่อยมากเพราะว่าเป็นบุคคลสำคัญที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์อยุธยาเยอะมาก เพราะว่านอกจากเขียนบันทึกเนี่ย
อือฮึ
หมอแกมเฟอร์ก็ได้เขียนภาพลายเส้น
สเก็ตภาพอืม
วาดภาพต่างๆและ ทัศนียภาพต่างๆของอยุธยาเยอะมาก
อ่าฮะ
หมอแกมเฟอร์เป็นนายแพทย์ชาวเยอรมันนะฮะแล้วก็เป็นนักภูมิศาสตร์สมัยก่อนนี่เขาจะเป็นหลายนักมาก
ผู้รู้อะผู้รู้จะรู้หลายสาขา
ผู้รู้รอบรู้ไปหมดนะฮะ แล้วก็เดินทางมากับกองเรือเนี่ยนะฮะแล้วก็มาแวะที่เปอร์เซีย
อืม
ก่อนจะมาถึงสยามแล้วก่อนจะเดินทางต่อไปญี่ปุ่นนะฮะ
อ่าฮะ อืม
หมอแกมเฟอร์ตอนมาถึงที่เปอร์เซียเนี่ยที่เมืองเอสฟาฮานเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ได้บันทึกเหตุการณ์หนึ่งว่าที่พระราชวังเชเฮลโซตุนแห่งนี้แหละ
อืม
รวมถึงมีภาพด้วย
ภาพวาดของเขาใช่
ภาพวาดนะฮะแล้วก็บอกว่าคณะทูตจากกรุงศรีอยุธยาเข้าเฝ้ากษัตริย์
อ่าฮะ
ชาสุไลมาน
สวยงาม
ที่เชเฮลโซตุนอันนี้ก็เป็นอันชัดเจนนะฮะว่า
อืม ก็เห็นมีรูปมีคนหมอบแล้วก็ใส่หมวกแหลมๆอ่ะนะฮะ
นั่นแหละฮะ แล้วโดยประวัติของพระราชวังแห่งนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นพระราชวังที่มักจะจัดงานสำคัญในวันสำคัญแล้วก็มักจะเป็นที่รับราชทูตจากดินแดนต่างๆนะครับ
อืมอืม อ่าเหมือนในภาพวาดข้างในก็จะมีตอนที่มีพวกคนต่างประเทศเข้ามาเข้าเฝ้าอ่าอ่า
ใช่มีอินเดียมาจาก หลายๆที่นะฮะมาเข้าเฝ้ากษัตริย์
มาเฝ้าที่นี่
ที่นี่ขณะที่พระราชวังหลักอีกแห่งหนึ่งคืออาลีคาปูนั้นก็อาจจะใช้ในเรื่องกิจการภายใน
อืม อ่า
มากกว่านะครับ
อืมอืมอืม
ใครที่ติดตามรายการของเราแล้วอยากจะไปเที่ยวกับเรานะครับกับผมกับอาจารย์สลันไม่ว่าจะเป็นที่อิหร่านหรือที่อื่นๆเนี่ยก็ให้ติดตามรายการเราติดตามข่าวสาร
นะฮะ
จาก Facebook ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างตอนนี้ก็ได้นะครับ
เราจะพาไปเจาะลึกกันนะครับในเชิงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์ไทยในทุกๆดินแดนที่เราได้ไปเยือนครับ
ครับอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์รายการเราด้วยนะครับ เราเดินทางกันไม่ไกล
จริงๆมันก็อยู่ในอาณาเมืองใกล้ๆกันเดินตัดไปหน่อยเดียวเอง
จริงๆ เดินเท้า ก็ได้ นะเราก็จะมาถึง พื้นที่ที่เรียกว่าสำคัญที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเมืองเอสฟาฮาน
อ่า
บริเวณนี้เราเรียกว่าจัตุรัสนักชีจาฮาน
อืม